สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาคุยกันเรื่องจิตใจมนุษย์ และการเข้าใจตัวเอง ผ่านเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ และจากสามก๊ก ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ คือเรากำลังทำอะไรของเราอยู่ดีๆ และจู่ๆก็มีคนมาหาเรื่อง มาพูดจากระทบ มาบีบเรา มาต้อนเราจนมุม ไม่ว่าในที่ทำงาน ในครอบครัว หรือแม้แต่ในโซเชียลมีเดียก็ตาม คำถามก็คือ พอเราเจอแบบนี้แล้ว คุณทำยังไงครับ ใจหนึ่ง มันก็อยากจะลุกขึ้นสู้ใช่ไหมครับ อยากสวนกลับไปให้หน้าหงายเลยใช่ไหม มาดีแล้วก็ดีตอบ มาไม่ดีแล้วก็จัดหนักให้ มันเป็นสัญชาตญาณของเราเลยก็ว่าได้ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า การตอบโต้ทันทีแบบนั้น มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่า วันนี้เราจะกลับมาคุยกันต่อในเรื่องราวของบุรุษผู้เป็นที่สุดแห่งความนิ่งในสามก๊กครับ คือสุมาอี้ ในตอนที่มีชื่อว่า คนที่ไม่ตอบโต้มักชนะเสมอ ซึ่งในตอนที่แล้ว เราทิ้งท้ายกันไว้ว่าสุมาอี้ได้กลายเป็นบุคคลสำคัญเบอร์หนึ่งของวุยก๊ก หลังจากที่ขับเคี่ยวขงเบ้งมานานหลายปี จนขงเบ้งสิ้นไป แต่ก็นั่นแหละครับ ในโลกแห่งอำนาจ เมื่อไม่มีศัตรูจากภายนอก ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดมักจะเกิดขึ้นจากภายในเสมอ และครั้งนี้ ศัตรูของสุมาอี้ไม่ได้มาในรูปแบบของนักการทหารที่เก่งกาจ แต่มาในรูปแบบของผู้มีอำนาจที่ต้องการจะกำจัดเขาให้พ้นทาง และวิธีที่สุมาอี้ใช้รับมือกับมรสุมลูกนี้ คือบทเรียนทางจิตวิทยาชั้นยอด ที่เราทุกคนสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้เลยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง และเราจะเรียนรู้อะไรได้จากความนิ่งของเขาได้บ้าง เรามาเริ่มกันเลยครับ ต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับ หลังจากพระเจ้าโจยอแห่งวุยก๊กสิ้นพระชนม์ ก็ได้มีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการร่วมกันสองคน เพื่อดูแลจักรพรรดิองค์น้อยที่ชื่อว่าโจฮอง คนแรกก็คือสุมาอี้ มหาบุรุษของเราเนี่ยแหละครับ โดยผลงาน ความเก๋า และบารมีที่สั่งสมมานานทั้งชีวิต อีกคนหนึ่งก็คือโจซอง ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ตระกูลโจ ปัญหาก็คือโจซองเนี่ยเป็นคนประเภทที่พอมีอำนาจแล้ว ก็อยากจะรวบอำนาจไว้คนเดียว เขาเห็นสุมาอี้เป็นเหมือนก้างชิ้นใหญ่ที่ขวางคอเขาอยู่ จะทำอะไรก็ไม่สะดวก จะสั่งอะไรก็ต้องเกรงใจ เพราะสุมาอี้เก่งเกินไป บารมีเยอะเกินไป ทำให้ตัวเองไม่โดดเด่น โจซองก็เลยเริ่มแผนการเลื่อยขาเก้าอี้ของสุมาอี้แบบเนียบเนียนครับ นึกภาพตามนะครับ เขาไม่ได้สั่งปลดสุมาอี้ตรงๆนะครับ เพราะทำแบบนั้นคนจะครหาได้ โจซองเลยใช้วิธีที่ฉลาดกว่านั้นก็คือ การเลื่อนตำแหน่งให้สุมาอี้ครับ เขาเสนอให้องค์จักรพรรดิแต่งตั้งสุมาอี้ขึ้นเป็นมหาอาจารย์ ซึ่งฟังแล้วดูยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็นตำแหน่งเกียรติยศสูงสุด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตำแหน่งนี้ไม่มีอำนาจสั่งการทหารหรือข้าราชการใดเลย พูดง่ายๆคือ โปรโมทเพื่อออกจากทางนั่นเองครับ เป็นการยกย่องขึ้นหิ้ง แต่ริบอำนาจจริงไปทั้งหมด พอสุมาอี้โดนริบอำนาจทางการทหารแล้ว โจซองก็ไม่รอช้าเลยครับ เขาเอาพรรคพวกของตัวเอง พี่น้องของตัวเอง เข้ามาคุมตำแหน่งสำคัญสำคัญทั้งหมด ทั้งฝ่ายทหาร ฝ่ายพลเรือน คุมอำนาจในวัง คุมองค์จักรพรรดิ พูดง่ายๆคือ ตอนนั้นทั้งวุยก๊กแทบจะอยู่ในกำมือของโจซองและพี่น้องทั้งหมดเลย ทีนี้ถ้าเป็นคนทั่วไป หรือแม่ทัพอื่นๆ ที่มีบารมีขนาดสุมาอี้โดนทำแบบนี้จะรู้สึกยังไงบ้างครับ ก็ต้องโกรธสิครับ มันคือการหักหน้ากันชัดๆ อาจจะมีการซ่องสุมกำลัง คิดก่อกบฏ หรืออย่างน้อยๆ ก็ต้องแสดงความไม่พอใจออกมาบ้าง แต่สุมาอี้ทำยังไงรู้ไหมครับ เขานิ่งครับ นิ่งสนิทเลย ไม่โวยวาย ไม่แสดงความไม่พอใจ ไม่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น ในทางกลับกัน เขากลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับ คือการลาออกจากราชการครับ เขาอ้างว่าตัวเองแก่แล้ว ป่วยกระเสาะกระแสะ สังขารไม่ไหว ขอใช้ชีวิตบั้นปลายเงียบๆอยู่ที่บ้าน โจซองได้ยินแบบนั้นก็ดีใจสิครับ เหมือนเส้นหนามที่ตำใจเนี่ย มันหลุดออกไปง่ายๆเลย แต่ลึกๆ เขาก็ยังไม่ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขารู้ว่าสุมาอี้เป็นคนยังไง คนฉลาดมักจะซ่อนคม โจซองก็เลยส่งคนสนิทที่ชื่อลิซิน ไปดูลาดเลาที่บ้านสุมาอี้ เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าสุมาอี้ป่วยจริงหรือแค่แกล้งป่วย และฉากนี้แหละครับ คือสุดยอดการแสดงระดับออสการ์ของสุมาอี้เลย เมื่อลิซินไปถึงบ้าน ก็เห็นสภาพสุมาอี้ในสภาพที่น่าสังเวชมากครับ นอนซมอยู่บนเตียง เนื้อตัวซูบผอม หน้าตาอิดโรย พอคนรับใช้เอาโจ๊กมาป้อนให้ สุมาอี้ก็ทำมือไม้สั่น ทำชามโจ๊กหกเลอะเทอะเต็มหน้าอกเสื้อไปหมด ปากก็พยายามจะกิน แต่โจ๊กก็ไหลย้อยออกมาจากมุมปาก ดูเหมือนคนใกล้ตายเต็มที ลิซินก็เลยเข้าไปคุยด้วยแล้วบอกว่า ท่านมหาอาจารย์ ข้าพเจ้ากำลังจะได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองเปงจิ๋ว เลยแวะมาคารวะท่านก่อนไป สุมาอี้ทำท่าเหมือนหูไม่ดีครับ หันไปถามคนรับใช้ว่าเขาว่าอะไรนะ คนรับใช้ก็ตะโกนบอกข้างหูว่า เขาบอกว่าจะไปเป็นเจ้าเมืองเปงจิ๋วขอรับ สุมาอี้ก็พยักหน้าเงือกๆและพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่าอ๋อเมืองเกงจิ๋วเหรอดีดีเมืองนั้นชายแดนสำคัญต้องดูแลให้ดีนะ ลิซินก็งงสิครับบอกว่าเปงจิ๋วครับท่านไม่ใช่เกงจิ๋ว สุมาอี้ก็ยังทำเป็นไม่ได้ยินพูดเรื่องเมืองเกงจิ๋วต่อไปเหมือนคนเลอะเลือนความจำเสื่อมไปแล้วคุยกันคนละเรื่องเลย ภาพที่ลิซินเห็นวันนั้นคืออะไรครับ คือภาพของชายแก่ที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้เป็นเพียงคนป่วยที่ไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีสติปัญญาหลงหลงลืมลืม รอวันตายเท่านั้นเอง ลิซินกลับไปรายงานโจซองตามที่เห็นทุกอย่างครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยท่านสุมาอี้ก็เหมือนซากศพที่มีชีวิตนั่นแหละไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดจบของโจซองครับ เพราะเมื่อเขาเชื่อว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดเขาหมดสภาพแล้วเขาก็เริ่มเหลืองในอำนาจใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อไม่สนใจราชการพาทั้งพี่น้องและจักรพรรดิออกไปล่าสัตว์นอกเมืองหลวงไปวันๆโดยไม่ระวังตัวเลยแม้แต่น้อย เขาไม่รู้เลยว่าความนิ่งของสุมาอี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมามันไม่ใช่การยอมแพ้ครับ มันคือการซุ่มรอ รอจังหวะเดียวที่จะพลิกกระดานทั้งกระดาน และเมื่อโจซองพาองค์จักรพรรดิออกจากเมืองหลวงไปสุมาอี้ที่ทุกคนคิดว่าป่วยใกล้ตายก็ลุกขึ้นมายึดอำนาจเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว ปิดประตูเมืองทั้งหมด และควบคุมทุกอย่างไว้ในมือได้สำเร็จภายในวันเดียว นี่คือผลลัพธ์ของความนิ่งครับ มันคือการปล่อยให้ศัตรูตายใจและทำลายตัวเองลงไปอย่างช้าๆคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมการไม่ตอบโต้ของสุมาอี้ถึงได้ผลขนาดนี้ ในทางจิตวิทยาแล้วมันมีคำอธิบายลึกซึ้งซ่อนอยู่ครับ หนึ่ง คือการทำลายเป้าหมายของคู่ต่อสู้ครับ ลองนึกภาพนักมวยสองคนบนเวทีนะครับ คนหนึ่งจะออกหมัดได้ก็ต่อเมื่อมีเป้าให้ออกหมัดใช่ไหมครับ โจซองต้องการจะเล่นงานสุมาอี้เขาคาดหวังว่าสุมาอี้จะตอบโต้กลับมา เขาเตรียมพร้อมที่จะรับมือการสวนกลับทางการเมืองการซ่องสุมกำลังหรือการโต้เถียงในท้องพระโรง พลังทั้งหมดของโจซองพุ่งเป้าไปที่การปะทะของกับสุมาอี้ แต่พอสุมาอี้เองเลือกที่จะนิ่งแล้วถอยออกมาเฉยๆ มันเหมือนกับว่าโจซองกำลังเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ความว่างเปล่าครับ เป้าหมายที่เขาเล็งไว้มันหายไปดื้อๆ พลังที่เตรียมมาทั้งหมดก็สูญเปล่า มันทำให้โจซองสับสนและเคว้งคว้างไปชั่วขณะ เพราะเกมมันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดไว้ การไม่ตอบโต้คือการเอาตัวเองออกจากสมการการรบของอีกฝ่าย เมื่อไม่มีเราให้เขาโจมตีเขาก็ไม่มีอะไรจะทำครับ สอง คือการเติมเชื้อไฟให้กับความอีโก้ของอีกฝ่าย มนุษย์เรามีสิ่งที่เรียกว่าอีโก้ หรือความทะนงตนอยู่ทุกคนครับ โดยเฉพาะคนที่มีอำนาจอย่างโจซอง อีโก้ของเขายิ่งใหญ่มาก การที่สุมาอี้ไม่สู้เลยแม้แต่น้อย มันไปเสริมความเชื่อของโจซองที่ว่า ข้านี่แหละแน่ที่สุด ข้าเก่งกว่าสุมาอี้ เมื่ออีโก้ของคนเรามันพองโตขึ้นจนคับฟ้า สิ่งที่ตามมาคือความประมาทครับ เขาเริ่มมองไม่เห็นอันตรายรอบตัว เขาจะรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่ง ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ และเมื่อคนเราประมาท เขาก็จะเริ่มทำผิดพลาดง่ายขึ้น สุมาอี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขาแค่นั่งดูเฉยๆ ปล่อยให้โจซองค่อยๆเติมเชื้อไฟให้กองเพลิงแห่งอีโก้ของตัวเอง จนในที่สุด กองเพลิงนั้นก็เผาทำลายตัวโจซองเองครับ นี่คือกลยุทธ์ที่ล้ำลึกมาก คือการปล่อยให้ศัตรูทำลายตัวเอง สาม คือการซื้อเวลาและเก็บข้อมูล การนิ่งของสุมาอี้ไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แบบไม่ทำอะไรเลยนะครับ ในขณะที่ทุกคนคิดว่าเขาป่วยอยู่บ้าน จริงๆแล้ว เขากำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ นั่นก็คือ การสังเกตการณ์และการรอคอย เขาเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของโจซองและพรรคพวกทั้งหมด ดูว่าใครเป็นคนของโจซองบ้าง ใครที่ยังภักดีต่อราชวงศ์เดิม ใครที่ไม่พอใจการกระทำของโจซอง เขาก็ค่อยเก็บข้อมูล สะสมกำลังเงียบๆ เลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคนคือซูมาสูและซูมาเจียวให้เติบโตขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ เขากำลังรอจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในโลกแห่งการต่อสู้ การลงมือก่อนไม่ได้แปลว่าจะชนะเสมอไปครับ บางครั้ง การลงมือคนสุดท้ายในจังหวะที่ถูกต้องที่สุดต่างหาก คือผู้ชนะที่แท้จริง การนิ่งเฉยของสุมาอี้ก็คือการเก็บแรง ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังผลาญแรง ไปกับความฟุ้งเฟ้อและความประมาท เมื่อถึงเวลาที่ต้องปะทะกันจริงๆ ฝ่ายที่เก็บแรงไว้เต็มร้อย ย่อมได้เปรียบ ฝ่ายที่อ่อนแอไปแล้วอย่างมหาศาล สรุปง่ายๆคือ การไม่ตอบโต้ของสุมาอี้ คือการให้ศัตรูสับสน ทำให้ศัตรูประมาท และทำให้ตัวเองได้เปรียบในเรื่องของเวลาและข้อมูลครับ ทีนี้เราลองย้อนกลับมาดูตัวเองบ้าง ทำไมเวลาเราโดนใครมาว่า หรือมาทำอะไรไม่ดีใส่เรา เราถึงรู้สึกว่ามันยากจังเลยครับที่จะนิ่งเฉยๆได้แบบสุมาอี้ คำตอบมันอยู่ในสมองเราเนี่ยแหละครับ ในสมองของมนุษย์เรา มันมีส่วนที่ทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าระวังครับ ส่วนนี้มันเก่าแก่มาก มีมาตั้งแต่สมัยที่เรายังเป็นมนุษย์ถ้ำ หน้าที่ของมันก็คือการตรวจจับอันตราย พอมีอะไรมากระทบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่แทงใจดำ การกระทำที่ไม่ให้เกียรติ หรือสถานการณ์ที่คุกคามเรา ยามในสมองส่วนนี้จะตะโกนลั่นเลยครับว่าอันตราย อันตราย พอเสียงเตือนภัยมันดังขึ้น ร่างกายเราจะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าสู้หรือหนี หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น เลือดจะสูบฉีด อะดรีนาลีนจะหลั่งออกมาเต็มที่ สมองส่วนที่ใช้เหตุผลจะถูกลดบทบาทลงชั่วคราว และสมองส่วนสัญชาตญาณจะเข้ามาควบคุมแทน นี่คือเหตุผลว่าทำไมพอมีคนมาด่าเราปุ๊บ เราก็อยากจะด่ากลับทันที หรือพอมีคนขับรถมาปาดหน้า เราก็อยากบีบแตรใส่ หรือขับตามไปเอาเรื่อง มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่สมองสั่งมาเพื่อป้องกันตัวเองครับ ทีนี้ความสุดยอดของสุมาอี้หรือคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เก่งๆคืออะไร คือเขาสามารถกดปุ่มหยุดชั่วคราวได้ครับ ในจังหวะที่ยามในสมองกำลังตะโกนลั่นว่าโจซองมันหักหน้าเรา ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว สุมาอี้สามารถกดปุ่ม pause แล้วบอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ลองใช้สมองส่วนคิดวิเคราะห์ดูก่อนว่า การตอบโต้ตอนนี้มันจะส่งผลดีหรือผลเสียในระยะยาว การกดปุ่มอยู่ตรงนี้แหละครับ คือทักษะสำคัญที่สุด มันคือการดึงอำนาจควบคุมกลับมาจากสมองส่วนสัญชาตญาณมาให้สมองส่วนเหตุผล ซึ่งเป็นสมองส่วนที่ใช้ในการวางแผน คิดวิเคราะห์ และการมองการไกล เมื่อเราสามารถสร้างช่องว่าง ระหว่างสิ่งกระตุ้น กับการตอบสนองของเราได้ เราก็จะไม่ได้เป็นแค่คนที่ถูกกระทำแล้วโต้ตอบไปตามสัญชาตญาณอีกต่อไป แต่เราจะกลายเป็นคนที่เลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติและมีเป้าหมาย ในทางกลับกัน การที่เราไม่ตอบโต้ มันส่งผลต่ออารมณ์ของอีกฝ่ายด้วยนะครับ คนที่มาหาเรื่องเรา เขาคาดหวังว่าเราจะตอบโต้ เขาเตรียมตัวมาแล้วว่าจะรับมือกับอารมณ์โกรธของเรายังไง แต่พอเรากลับนิ่งหรือเฉย มันเป็นการทำลายสคริปต์ในหัวของเขาครับ มันทำให้เขาสับสนว่า อ้าว ทำไมมันไม่เถียงอะทำไมมันไม่โกรธล่ะ ความสับสนนี้เองครับ อาจทำให้เขาต้องถอยไปตั้งหลัก หรืออาจทำให้เขาหัวเสียมากขึ้นที่ว่าเราไม่สำเร็จ ซึ่งไม่ว่าจะทางไหน มันก็ทำให้เราเป็นฝ่ายคุมเกมทางอารมณ์ได้ดีกว่าอยู่ดีครับ การฝึกนิ่ง จึงไม่ใช่การข่มอารมณ์นะครับ แต่มันคือการตระหนักรู้ถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเลือก ที่จะไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมการกระทำของเราครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะเอาความนิ่งของสุมาอี้มาใช้กับคนธรรมดาอย่างเราได้อย่างไรบ้าง ผมจะลองยกตัวอย่างสถานการณ์จริงๆที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ หนึ่ง ในที่ทำงาน สมมุติว่าคุณกำลังพรีเซนต์งานอยู่ และมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง หรืออาจเป็นหัวหน้า คอยพูดขัด พูดแทรก หรือวิจารณ์งานของคุณต่อหน้าคนอื่นๆ โดยคำพูดที่ค่อนข้างแรง สัญชาตญาณแรกของคุณคืออะไรครับ หน้าชา โกรธ อยากจะเถียงกลับไปเดี๋ยวนี้นั้นเลย เพื่อปกป้องตัวเองใช่ไหมครับ ลองใช้วิชาสุมาอี้ดูครับ นิ่งสัก สองสาม วินาที หายใจเข้าลึกๆ แทนที่จะสวนกลับไปว่าคุณไม่เข้าใจหรือผมว่าคุณคิดผิด ลองเปลี่ยนเป็นคำพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งและสุภาพว่า ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบประเด็นนี้ไว้ก่อน แล้วจะกลับไปดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหลังหลังจากการประชุมครับ ผลลัพธ์คืออะไรครับ หนึ่ง คุณจะดูเป็นมืออาชีพมาก คุณไม่ได้ใช้อารมณ์ในการทำงาน สอง คุณไม่เปิดศึกในห้องประชุม ซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับใครเลย และ สาม คุณซื้อเวลาให้ตัวเองกลับไปตั้งหลัก รวบรวมข้อมูล หรือหาทางตอบกลับที่ดีกว่าการปะทะซึ่งหน้า เมื่ออารมณ์ของทุกคนเย็นลงแล้ว การพูดคุยด้วยเหตุผลจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเสมอครับ การไม่โต้ตอบทันทีไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเลือกสนามรบที่เหมาะสมมากกว่า สอง ในโลกของโซเชียล อันนี้น่าเจอกันบ่อยมากครับ เวลาเราโพสอะไรไป แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำแย่ๆ หยาบคาย หรือหาเรื่องเราแบบไม่มีเหตุผล สิ่งแรกที่มือเราอยากจะทำนั่นคืออะไรครับ พิมพ์ด่ากลับไปให้เจ็บแสบกว่าเดิมใช่ไหมครับ ลองถามตัวเองดูครับว่า การตอบโต้กลับไปมันได้อะไรขึ้นมาบ้าง เราอาจจะรู้สึกสะใจชั่ววูบ แต่สุดท้ายเราแค่เสียพลังงานและเสียสุขภาพจิตไปกับการต่อล้อต่อเถียง กับคนที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำ คนพวกนี้เขาเรียกว่านักป่วนครับ อาหารของเขาก็คืออารมณ์ของเรา ยิ่งเราตอบโต้เขาก็ยิ่งชอบใจ วิชาสุมาอี้ในกรณีนี้คือนิ่งให้สุดครับ คือการไม่ให้อาหารกับเขา ทำยังไงง่ายมากครับ ลบคอมเมนต์นั้นทิ้งเลยครับ แล้วก็บล็อกคนนั้นไปเลย จบครับ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องตอบโต้ ไม่ต้องไปเสียเวลาด้วย การกระทำของเรา คือการบอกเขาแบบเงียบๆว่า นี่คือพื้นที่ของฉัน พลังงานของฉันมีค่าเกินกว่าจะมาเสียให้กับเรื่องไร้สาระแบบนี้ นี่คือชัยชนะแท้จริงในโลกออนไลน์ครับ คือการรักษาความสงบในใจของเราไว้ได้ สาม ในความสัมพันธ์และครอบครัว เรื่องนี้ก็ละเอียดอ่อนครับ บางทีคนในครอบครัวหรือคนรัก อาจจะพูดอะไรบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจเราได้ในตอนที่เขากำลังอารมณ์ไม่ดี การสวนกลับด้วยอารมณ์ทันที มักจะจบลงด้วยการทะเลาะกันใหญ่โต บานปลายเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวเลย ลองใช้ความนิ่งดูครับ เมื่อเจอคำพูดแรงๆ แทนที่จะสวนกลับทันที ลองหยุดสักพัก หายใจแล้วพูดว่า คำพูดเมื่อกี้มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีเลย แต่เราเข้าใจว่าตอนนี้เธอกำลังโกรธอยู่ เราค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน ตอนที่เราทั้งคู่ใจเย็นลงกว่านี้ดีไหม นี่ไม่ใช่การยอมนะครับ แต่มันคือการหยุดวงจรของอารมณ์ลบครับ คือการแสดงให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าการเอาชนะในการโต้เถียงครั้งนี้ การเลือกที่จะนิ่งไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่บ่อยครั้งมันแปลว่าเราฉลาดและแข็งแกร่ง พอที่จะไม่ปล่อยให้สถานการณ์แย่ๆมาควบคุมเราได้ บทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องราวสุมาอี้ตอนนี้ก็คือ การไม่ตอบโต้คือสุดยอดของการตอบโต้ มันไม่ใช่การยอมจำนน แต่เป็นการควบคุมเกมอย่างมีสติ คือการเลือกที่จะเก็บพลังของเราไว้ใช้ในเรื่องสำคัญจริงๆ และปล่อยให้พายุอารมณ์ของคนอื่น พัดผ่านไปโดยที่ไม่ทำอะไรเราได้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวของสุมาอี้ตอนที่สองครับ คนที่ไม่ตอบโต้มักชนะเสมอ จะเห็นได้ว่าพลังความนิ่งนั้นมหาศาลขนาดไหน มันสามารถพลิกสถานการณ์จากคนที่เป็นรองสุดกู่ให้กลับมาเป็นผู้ควบคุมเกมได้ในท้ายที่สุด ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้ที่สุมาอี้ทำการรัฐประหารก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าสนใจมากๆครับ ซึ่งเราอาจจะได้มาคุยกันในอีกโอกาสหน้า หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และให้แง่คิดกับผู้ฟังในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้ไม่มากก็น้อยนะครับ บางครั้งการถอยออกมาหนึ่งก้าวอาจจะทำให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดขึ้น และก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงกว่าเดิม ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ที่จะนำเอาประวัติศาสตร์ จิตวิทยา และการพัฒนาตัวเองมาผสมผสานกัน ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในตอนต่อไป และการกดของทุกท่านก็เป็นกำลังใจสำคัญมากๆให้กับเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้ากับทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast สวัสดีครับ